มีอยู่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ เปิดคลิปมาอย่างนี้รู้เลยละลายซับแน่นอน ละลายซับแน่นอนเป็นไงล่ะ มาครับผมวันนี้เราจะมารีท่อกันนะครับ ประมาณสี่สิบชิ้นก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอันนี้เป็น ไอ ดี ของเสียหนึ่งสองงวดนะครับเป็น ไอ ดี ของเสียหนึ่งสองงวดนะครับ เอามาให้เรารีให้คนดูได้ดูกันนะครับว่า สี่สิบชิ้นนี้มันจะมีท่อออฟดีๆหรือว่าไม่ดีบ้างไหมนะครับไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
มีไข่ม่วง
เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา ไปคลิกแรกคลิกแรกครับ <laughs> คลิกแรกผ่านไป คลิกสอง อู้แม็กเก้าสิบ
กลางไม่มากลางมาสี่สิบก็ขายได้แล้วตอนนั้นน่ะ
คลิกสามไปดี
ไอ้กลางมายากจังวะ
สี่ไปดี โอ้ใช่ไม่มาเลย
กลางไม่มาเลยกลางมายากมาก
โอ้โห
เอาลงเอาลงมาข้างล่างแต่ผมลงมาช่องข้างล่างท่อ
โอ้โหอันกลางไม่มาเลยบูทโอเวอร์ไม่มีปะเนี่ยมันมีปะเนี่ยบูทโอเวอร์เนี่ย มันก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมอะ
เอาเรียงไว้ ท่อเรียงไว้
โอ้โหบูทโอเวอร์ไม่เห็นสักอันเลยนะ โอ้โห มันรียากเกิน ไม่ได้ลุ้นเลยเลยอะหนักกว่าเครื่องนั่นเนี่ยผมว่ารีท่อเนี่ย น่ะแม็กห้าสิบ
มันเป็นแรงเสียดทาน
มาเก็บ
ถ้าถ้ามันเด้งไปช่องหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นแรงเสียดทานหรือเปล่า เนี่ยตะบูมเอาเอาเอาท่อกันไว้หรือเอาของกันไว้ช่องหนึ่ง
เอา
เออ ลองดู
แรงเสียดทาน torque สองโอ้โหไม่มีอะไร
เสียดทานมาตลอดเลย
ทำไมรีไปกี่ชิ้นเนี่ยสิบสองอ่ะไม่มีบูทโอเวอร์ให้ลุ้นเลยสามสิบห้าสิบโอ้โห เห็นบูทโอเวอร์แค่ครั้งเดียวเอง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม็กหกสิบ ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ โอ้โหไม่สนุกเลยอ่ะป้าไปขาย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 ลงตลาดเถอะ ห้าสิบโอ้โหไม่ได้ลุ้นอะไรเลย
นี่เข้ารีเบรกวะเนี่ย
ดูดิ อะไรอ่ะ โอ้ โอ้
ซื้อกล่องแยกกล่องกันทำไมดิ
โอ้โหเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรอ่ะแยกแยกเต็มตารางเลย โอ้โหไม่ได้ลุ้นสักอันเลยอ่ะ ว่าแล้วทำไมคุณหนึ่งมันหายาก
มันซื้อเป็นชุดหรือเปล่า
จริงๆ
ชุดหนึ่งอ่ะลองลองอันนี้ดู
โอ้เน่าเกินว่าแล้วทำไมมันรียาก
อายุต้องไปใช้ตลาด
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ไม่มีลงแบบให้เราเลือกออฟได้เลยอ่ะ มันดียากจริง หนักกว่าเครื่องอ่ะเครื่องยังแบบพอได้ลุ้นอ่ะ อันนี้คือแบบ ยี่สิบสี่สิบ
อันนี้ใครจะไปใช้ไหมใครอยากใช้ ถึงใครไม่ใช้ก็ไปซื้อซื้อท่อมา
โอ้ไม่มีใครใช้หรอก
ไปเลย
boost over โอ้แม็กหกสิบ แม็กแปดสิบอันกลางไม่มีเนี่ยเห็นไหมยี่สิบ
สักสามห้าอย่างนี้มาก่อนก็ยังดีนะพอแล้วมีใครเปลี่ยนอย่างนี้พอได้นะ
สิบห้าสิบห้า torque
มามาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วมาแล้ว
สิบเจ็ดสิบโอ
เอ้ย ก็ยัง้วนเรายังวนในนี้อยู่ยังวนในทอล์กอยู่
โอ้
เก้าสิบแม็กเก้าสิบอันกลางไม่มี
โอ้สวยเลยนะนี่เปลี่ยน
เอาสุดท้ายเอาสุดท้ายตะภูมิอันสุดท้าย
นี่เหรอ
อันสุดท้ายเออ อันสุดท้ายก่อน อืม
โอ้โหอันนี้เน่าทุกอัน
เออสุดท้าย
เจ็ดสิบสิบโอ้โหสามห้าเจ็ดสิบอ่ะแต่อันกลางไม่มีอีกแล้ว
ขวาสุด ขวาสุดขวาสุด
อันไหน ขวาเหรออ่ะขวาก็ขวา
เออขวาขวาจะมันเถอะ
โอ้สี่สิบห้า
เฮ้ย
torque ไม่มี
อันนี้อันนี้เก็บไว้แล้วก็ไปซื้อท่อใหม่มาก็ได้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้เก็บไว้
มันไม่แรงนะ
ไม่ไม่เก็บไว้มันขายได้ไปซื้อร้านห้ามาเปิด
เอา
มันมันไม่
ท่อมันถูกเหรอ
ใช่ห้าห้าเก้าเก้าสาม
แซด เอ้ยไม่ใช่โอ
นี่อะไรเนี่ย
ท่อท่อ
<laughs> ชื่อว่ามันชื่อว่าอะไรวะ
นั่นแหละ โอเวอร์
booster unit booster unit ไหนวะ
ข้างบน
นั่นแหละเออไม่ไม่ลงมาอีก
มาลงมาลงมาลงมาเออ
เออลง
อีกอัน
ลงมาอีกเออ
อ่า
หกหกจุดห้า เอ็ม อ่ะ เอาปะ
เออจัดไป
โอเค มาต่อ พูดมาอย่างนี้ก็คงไม่ต้องปิดแล้วมั้งผมว่า เฮ้ยปิดหน่อยปิดหน่อย
เปลี่ยนแชททั่วไปนี่มันด่ากันเล่นอยู่
ปิดหน่อยปิดหน่อยเพื่อความแบบ สะอาดปลอดภัยโอเคอันนี้เจ้าของ ไอ ดี เขาอยากใช้นะครับสี่สิบห้า เราก็ซื้ออันใหม่มารีแล้วกันนะครับ
โอ้ถ้าแม็กมาสักห้าสิบก็โอเคแล้ว
ดีพีที่ห้าเลย
โอ้
เนี่ยแม็กสี่สิบเนี่ยพอได้วิ่งใช้นะตอนนี้
สี่สิบสี่อู้สามห้าสี่สิบ
เฮ้ย
แม็กไม่มี แม็กไม่มีอ่ะอะไรเนี่ย
ใครมีใครไปใช้ไหมล่ะ ก็บอก
มันไม่มีแม็กนะ
ยัง
ไหนเรา น้องก๊อฟเอาท่อร้อยสี่ห้ามาลองดิ
ดีไม่ได้นะ
ไม่ผมจะลองมาใส่เทียบดูแบบแบบมีแม็กกับ
ลองลองดูราคาในตลาดหน่อยตะภูมิ
ราคาอะไร
ราคาไอเนี่ยออฟเนี่ย
มันมีคนซื้อไปใช้อยู่หรอเนี่ยลองสามห้าเจ็ดสิบดิเทียบกับท่อนี้แล้วแบบ boost over สี่สิบ เพียวๆเนี่ยสี่สิบสี่ห้าเนี่ย
เท่ากันนะมั้ง
อีทั้งนอกไหม รีนอกเมืองไหม สามหกสี่นะ สามหกสี่ใส่อันนี้สามหกสี่ลองใส่สี่ห้าดิ boost over สี่ห้า torque ไม่มีว่ะเล่นโคตรช้า ได้หน่วยหนึ่ง ได้หน่วยหนึ่งอ่ะ
ทำบัฟทอเพิ่ม
เนี่ยได้หน่วยหนึ่งจากสามหกสี่เป็นสามหกห้า เอาไง
ไม่อันนั้นเป็นท่อนั่นไม่ใช่เหรอ
เออก็เปรียบเทียบเฉยๆว่าสี่ห้าธรรมดา
กูจะรีต่อไหม
กับกับไอ้ที่นี้มีออฟไปรีต่อไป
มันก็แค่ห้า M หก M เองนะ
ไม่ไม่ไม่ตะภูมิตะภูมิตะภูมิดูในตลาดดูในตลาด
อืม ดูอีกแล้ว
ออฟออฟ เนี่ยเอาไปขายเนี่ยเอาไปขายสักสิบเอ็มอ่ะ
ตามเอ็มเห็นไหม
มันได้เหรอถ้างั้นก็ต้องซื้ออันใหม่นะมาดี
อย่างน้อยมันก็ได้ค่ารี
เนี่ยผมถามก่อน
สาม
แล้วมันจะขายออกไหมถ้าขายไม่ออกอันนี้คือเสียท่อฟรีไปสามใบเลยนะทีเนี้ย
นั่นแหละแล้ว
เนี่ย
จบไปจบไปขายราคาหนึ่งหกเจ็ดแปดนี่
ใช่
ดีเลยงั้นอ่ะ
เออเพราะว่ายังไงเราก็ใช้อันนี้ ไม่ถ้าเรารีอันนี้พังอ่ะอย่างว่ามันก็กลายเป็นท่อเน่าเหมือนเดิมไง ดีกว่าเราดองดองไว้แล้วเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก เหมือนจะเหมือนจะเหงาแล้วว่ะ ไม่ไม่ได้ลุ้นแล้ว สิบสี่สิบ อ๋อ อ๋อ
หายากมากเลยนะ
โอ้สามห้าเก้าสิบ
โคตรสวยเลยนะ
อันกลางไม่มี
กลางไม่มา ไหนวะนะ
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย บูทพาวเวอร์ช่วงหลังๆเริ่มมา
ใช่กลางหายาก
มีแรงเสียดทานชิ้นสุดท้ายครับผม ไปครับ
ใส่เลย
เรียบร้อยเห็นไหมมันรีพังแล้วก็กลายเป็นท่อเน่าอ่ะ สรุปนะครับผมก็หมดไป หมดไปสี่สิบชิ้นนะครับก็เกือบเกือบหนึ่งพันบาทนะครับค่าหมูกระทะของเราก็ได้ตามภาพตามสายตานะครับ ได้อันนึงอันนึงก็ไม่มาอีกอันนึงก็ไม่มีอย่างเงี้ยโอ้โหจะสวยก็ไม่สวย ก็มันไม่ใช่วันของเรา
ต่อให้พับน้อยก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
สองข้างล่าง
เน้นสองอันข้างล่างอ่ะ แต่มันไม่มาก็เอาอันนี้ไปใช้ละกันบูทโอเวอร์สี่ห้า ก็แรงอยู่นิดนึง นะครับผม ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เฮ้